ถ้าคุณมีเงิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท คุณจะได้บ้านโมเดิร์นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำพร้อมโรงจอดรถใช่ไหมครับป๋า
ใช่ครับ
สวัสดีครับป๋าหนึ่ง
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับป๋าหนึ่ง
อยู่ตำบลหนองไผ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรราชธานีครับ
ราคาเท่าไหร่นะครับป๋าหนึ่ง
สามแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
ตัวบ้านขนาดเท่าไหร่ครับป๋าหนึ่ง
ตัวบ้านห้าเมตรคูณห้าเมตรครับ โรงจอดรถสามเมตรคูณห้าเมตรครับ
พาหนูไปชมได้ไหมครับป๋าหนึ่ง
ได้ครับ
ได้โรงจอดรถขนาดสามคูณห้าพร้อมเทพื้นปลั๊กไฟหนึ่งจุดไฟสองดวงใช่ไหมครับป๋าหนึ่ง
ใช่จ้ะ
ด้านหน้ามีที่นั่งพร้อมหน้าต่างสั่งตัดพร้อมงานบัวแบบนี้เลยใช่ไหมครับป๋าหนึ่ง
ใช่จ้ะ
ได้ห้องนั่งเล่นขนาดสองคูณห้ากระเบื้องกระดีโต้หกสิบคูณหกสิบไฟสองดวงพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวอ่างล้างจานหน้าต่างสองบานแบบนี้เลยใช่ไหมครับป๋าหนึ่ง
ใช่จ้ะ
ห้องนอนขนาดสามคูณสามได้หน้าต่างสี่บานเตียงนอนโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลยใช่ไหมครับป๋าหนึ่ง
ใช่จ้ะ
ได้ตู้คอนซูเมอร์ไฟภายในห้องน้ำปูกระเบื้องให้สุดถึงฝ้ามีหน้าต่างต่างๆหนึ่งบานพร้อมฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นไม่รวมที่วางของที่แขวนผ้าชักโครกวันพีชอ่างเคาน์เตอร์แบบนี้เลยใช่ไหมครับป๋าหนึ่ง
ใช่ครับ
ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่าของค่าแรงใช่ไหมครับป๋าหนึ่ง
ใช่ครับ
ราคานี้ป๋ารับสร้างกี่หลังขึ้นไปครับป๋าหนึ่ง
สี่หลังครับ
ขอเบอร์หน่อยครับป๋า
ศูนย์เก้าหก หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าสี่สี่ครับ